องุ่นตะกร้า ก็ดีไปอย่างนะครับ สะดวกสบายในการเคลื่อนย้าย จะยกไปตั้งตรงไหนก็ได้ ไปจัดสวนจัดคาเฟ่ แล้วเดี๋ยววันนี้ลุงกิตจะพาทุกคนมา ทำกันนะครับทำตะกร้าปลูกองุ่น ก็คิดเองออกแบบเองนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ อุปกรณ์ก็มีประมาณนี้นะครับ จะใช้3ทางอยู่ประมาณ5ตัว ข้องอ4ตัว cable tie นะครับ ไว้รัดเสา มีค้อนมีเลื่อย ตลับเมตร ตะกร้า ท่อ PVC ก็จะใช้อยู่ประมาณ3เส้น นะครับ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยดีกว่า เราจะตัดเสายาว 1.50 เมตรนะครับ สูงพอสมควร ก็เอามาเข้ามุมกันเลย ก็จะตัด26 นิ้ว อีก4ท่อน15 เซนอีก4ท่อนเพื่อทำค้างด้านบนนะครับ และเป็นการยึด เสา ด้านบนไปในตัว ใช้สามทาง ตรงหัวเสา ก็เสร็จไปอีกขั้นตอนหนึ่งสำหรับ โครง เดี๋ยวก็มาเจาะรูเสานะครับ เพื่อร้อย ลวด ลวดนี้จะใช้สายไฟนะครับสายไฟเก่ามาลอกออก ทางในจะมีอยู่2เส้นนะครับก็เอามาใช้งานได้ ใช้งานได้ดีนะครับก็จะมีพลาสติก เคลือบ มียางเคลือบไว้อย่างดี ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อน เวลาตากแดด เป็นวัสดุเหลือใช้นะครับที่รื้อออกมาจาก บ้านที่มันใช้งานไม่ได้แล้วแล้วก็เอามาใช้เป็นประโยชน์ จะทำการเจาะรูอะไรนะครับ เรียบร้อยเจาะรู ห่างกัน20 เซนพอดีเลย ใส่ลวด1 2 3 4 เส้นพอดี เท่ากันทุกช่อง
อันนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตะกร้าปลูกองุ่น ลักษณะการเลี้ยง ก็จะเลี้ยงต้นขึ้นมา ถึงช่วงนี้นะครับแล้วก็จะ เด็ดยอด เพื่อสร้างกิ่งอาร์ม ออก ซ้ายขวา ให้กิ่งอาร์มวิ่งไปตาม นี้นะครับสองข้าง แล้วก็จะเลี้ยงกิ่งเคนออกมา ทางด้านข้างสองข้าง ให้กิ่งเคน เลื้อยขึ้นมา ส่วนกิ่งอาร์มก็จะปล่อยให้ออกมาจน สุดนี่แล้วจะงอขึ้นไป ทำเป็นกิ่ง ปลายกิ่งอาร์มก็จะทำเป็นกิ่งเคนด้วยครับ เลี้ยงขึ้นไปจนถึงค้างด้านบน เพื่อไม่ให้เสียประโยชน์ ก็ถือว่าได้กิ่งเยอะพอสมควรนะครับจะให้กิ่งเคนขึ้นทั้ง จะทำให้กิ่งเคนขึ้นทั้งหมด4ด้านเลยนะครับ อันนี้ก็ได้คุ้มนะครับได้คุ้มจะไม่เลี้ยงลักษณะวนรอบตะกร้านะครับไม่เลี้ยงวนแต่จะเลี้ยงให้ขึ้นมา ทั้ง4ด้านเลย ถ้าแบบนี้จะได้ กิ่งเคนค่อนข้างเยอะ ผลผลิตก็จะได้เยอะตามมานะครับ ถ้ากิ่งเคนน้อยผลผลิตก็จะได้น้อย ทำลักษณะนี้ก็จะทำสูง พอสมควร ยอดเคนก็150 เซน ประมาณ 150 เซนรวมทั้ง ยอดที่จะให้ย้อยออกมาทางด้าน ข้างด้วยอีกนิดหน่อย แล้วก็จะเบรก ก็จะได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรอ มาดูผลงานกันต่อไป ว่าจะ ออกมาสวยงามขนาดไหน รอติดตามกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปแค่นี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับสวัสดีครับ